สวัสดีครับ สวนลุงใหญ่อะโวคาโดฟาร์มครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีๆมีให้แชร์ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ เป็นฤดูที่เหมาะแก่การผลิดอกออกผล
ตอนนี้อะโวคาโดของสวนลุงใหญ่นะครับกำลังบานสะพรั่ง ดอกเต็มต้นเรียกว่าแทบจะทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ปีนี้มีดอกหลายชุดนะครับทำให้มีอะโวคาโดหลายรุ่นมาก คลิปนี้ก็ตั้งใจนะครับจะพาท่านผู้ชมไปดูความดกของแต่ละสายพันธุ์ เรามาเริ่มดูต้นนี้กันก่อนเลยนะครับแต่แดมให้ถ่ายนะครับเป็นพันธุ์อะไร ใครเชี่ยวชาญบ้างเอ่ย เห็นใบก็รู้ หรือต้องเห็นผลก่อน พันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์ปากช่องเก้าเก้านะครับ เป็นพันธุ์ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ และตอนนี้นะครับ ดูความดกของเขาเลย เป็นพวงก็มีนะครับ เป็นดอกชุดแรกนะครับ ติดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
คาดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่สามารถทำนอกฤดูได้ สุดยอดไปเลย
นี่เป็นผลผลิตชุดแรกนะครับ เป็นดอกของชุดแรก ชุดสองก็เล็กลงมาหน่อยนะครับ ชุดสามก็ กำลังดอกนะครับ กำลังจะติดผล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์เบาที่เหมาะกับทุกสภาพอากาศในบ้านเราจริงๆนะครับ เอ๊ะ แล้วนี่พันธุ์อะไร มาจากไหน ทำไมมาอยู่ด้วยกันได้ ลองให้เพื่อนๆทายครับ นี่พันธุ์อะไร เฉลยเอาแล้วกันนะครับ พันธุ์ ที เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นความแปลกที่ไม่น่าแปลกเลยนะครับ
คุณสมบัติที่คล้ายกับปากช่องเก้าเก้าของ ที เอ สองหนึ่ง ก็คือความดกครับ ความทนทานเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน ผลชุดแรกก็ติดได้ขนาดนี้ต้องทนจริงๆนะครับ ทำนอกฤดูได้สบายชิวๆ
ความดกนั้นไม่แพ้กันเลยนะครับ รุ่นแรกที่ติดผลได้เยอะขนาดนี้หายากมากนะครับ เพราะว่าต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน
ไปดูสูตรสามสี่กันบ้างครับ มีนอกฤดูกับเขาบ้างไหมนะ
อันนี้ก็เป็นชุดแรกของเขานะครับ นี่ก็จะใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับ
ปีหกเลย
ดอกก็กำลัง มีช่วงกำลังเจริญเติบโตนะครับ นี่ ข้างบนนะ อันนี้เป็นดอกชุดแรกเนาะ ดอกชุดแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกชุดแรกเนี่ยประมาณเดือนตุลาเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มโตขนาดนี้แล้วนะครับ
นี่ชุดอันนี้ชุดสองนะครับท่านผู้ชม นี่ชุดสองนะครับ อันนี้ชุดสองก็จะเล็กหน่อยนึง นะครับ ชุดสามก็นี่นะครับนี่ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือชุดสาม ที่เพิ่งจะติดนะครับเนาะได้เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ เนี่ยมีหลายชุดมากนะครับ
โดยเฉพาะชุดท้ายๆนี่นะครับจะติดลูกเยอะมาก ต้นนี้ก็เป็น ทู in วัน อีกแล้วครับท่านผู้ชม สองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวนะครับ ต้องเป็นพันธุ์เบากับพันธุ์เบานะครับถึงจะเกิดความสมดุล และพันธุ์นี้ก็มีชื่อว่าพบพระสี่แปดนะครับหรือเรียกชื่อย่อว่าอาฟู เป็นพันธุ์สุกม่วงนะครับรูปทรงคล้ายน้ำเต้ายาวๆหน่อย ชุดแรกน่าจะติดเหลือลูกเดียวนะครับอาจจะติดมากกว่านี้แต่ก็ร่วง แต่ชุดสองชุดสามนั้นมาไม่เบาเลยนะครับ เต็มช่อเลย ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้เยอะนับไม่หมดแล้วครับแต่คงจะติดทุกลูกไม่ได้นะครับเพราะกิ่งยังเล็ก มาดูต้นนี้ครับโอ้โหสูงกว่าใครเลยนะฮะสูงลิ่วเลย เป็นพันธุ์แม็กซี่โคล่านะครับผสมผสานกับ พันธุ์ศูนย์สามสี่ ติดลูกกันทั้งหมดแล้วนะครับสองสายพันธุ์ ส่วนต้นนี้นะครับ ทู in วัน ฝั่งนี้จะเป็น ที เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นเลดเวียดนาม เพิ่งจะแทงช่อดอกออกมานะครับยังไม่บาน เป็นพันธุ์ที่แตกดอกดีมากนะครับมีทุกกิ่งเลย ต้องไปลุ้นนะครับว่าจะติดลูกดีไหม เป็นดอกปีแรกนะครับ ต้นสมบูรณ์ขนาดนี้น่าจะติดลูกได้เยอะ เรามาดูพันธุ์พบพระศูนย์แปดกันบ้างนะครับนี่มีแต่ช่อดอกนะครับใบมีน้อยเหลือเกิน เป็นดอกรุ่นสองรุ่นสามนะครับ รุ่นแรกนั้นแทบไม่ค่อยติดเลยพบพระศูนย์แปด ไปสำรวจดูนะครับก็เจอแค่สอง สาม มีไม่ถึงสี่ลูกนะครับ
ถ่ายพึ่งให้เขาดู
พบพระศูนย์แปดนอกฤดูของสวนเราติดน้อยมากครับที่อื่นไม่ทราบนะครับส่วนมากจะเป็นดอกชุดสามนะครับที่ติดเยอะที่สุด
พึ่งพึ่งพึ่ง พึ่ง
ผลของดอกชุดนี้นะครับจะเลดยาวออกไป
มาสู่ช่องนี้ช่องนี้
ตรงกับพันธุ์บัคคเนีย กลางกลางกรกฎาคมถึงสิงหาคม พันธุ์พบพระศูนย์แปดนะครับเป็นพันธุ์ที่ไม่ชอบความชื้นเยอะ ชอบแห้งๆยิ่งแล้งยิ่งออกดอกมากครับ
ต้นไหน
ส่วนพันธุ์นี้ครับท่านผู้ชม เหมือนศูนย์สามสี่มากนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นพันธุ์ดัวริโอ นี่เป็นลูกเดียวนะครับที่รอดมาได้ เป็นผลของดอกชุดแรกนะครับติดไม่เยอะ แต่ชุดสองชุดสามนั้น จัดเต็มเลยครับ ใบหายหมดเลยครับท่านผู้ชม
ร่วงมาเป็นปุ๋ยกองเต็มพื้นเลย สำหรับต้นนี้นะครับไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใครครับ แปลตรงๆก็คือแดงกระทองแล้วก็หวาน ปีนี้ก็ติดลูกหลายลูกเหมือนกันนะครับ ดอกเต็มต้นเลย ออกดอกช้าหน่อยนะครับเป็นปีแรก หาลูกใหญ่ๆนอกฤดูไม่เจอเลย ดอกชุดท้ายมาเยอะนะครับแต่ต้องรอดูว่ามันจะติดมาได้มากน้อยแค่ไหน เป็นปีแรกซะด้วยนะครับไม่ได้หวังอะไรมาก ขอได้ชิมสักสี่ห้าลูกก็พอใจแล้ว ส่วนต้นที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็นพันธุ์เพชรสยามนะครับต้นนี้ออกลูกเป็นปีแรกดอกมาเยอะครับเป็นพันธุ์น้องใหม่นะครับที่ทางสวนลุงใหญ่นั้นได้คัดสรร ในด้านของคุณสมบัติต่างๆไว้ จุดเด่นที่สำคัญเลยของพันธุ์นี้ก็คือ คุณภาพของเนื้อนะครับที่มีความละเอียดนะครับแห้งเหนียวนุ่มละมุน ประทับใจมากนะครับก็เลยขยายต่อ เพื่อเป็นการศึกษาดูต่อไปว่าจะมีข้อดีหรือข้อเสีย อย่างไรบ้าง เรามาดูพันธุ์ไร้เมล็ดกันบ้างครับท่านผู้ชม แตกดอกสวยงามเหมือนพลุเลยนะครับเป็นอย่างนี้ทุกปีครับ นี่ก็เป็นปีที่สี่แล้วครับผมไม่เคยว่างเว้นสักปีเดียว นี่ก็ให้ผลผลิตมาต่อเนื่องกันสี่ปีแล้วนะครับ ลำต้นทนทานทนโรคนะครับมีกำลังเลี้ยงลูกได้อย่างมหาศาล ใครมีร้านน้ำปั่นนะครับมีต้นนี้ต้นเดียวก็เกินคุ้มแล้วครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์กวักมินนะครับ ออกดอกอยู่ แล้วก็ออกดอกต่อไปนะครับ ชุดแรกก็ติดมาแค่ลูกเดียว ถ้าไม่สังเกตดูดีๆนะครับจะไม่เห็นเลย พันธุ์นี้เขาบอกออกนอกฤดูได้ออกก่อนใครเลยแต่ต้นนี้ก็ยังอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตยังไม่พร้อมที่จะออกลูกได้มาก พันธุ์ที่ออกนอกฤดูได้เรียกว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่เหล่ามืออาชีพอะโวคาโดทั้งหลายกำลังตามหาอยู่ มาดูพันธุ์นี้กันบ้างครับทรงพุ่มใหญ่สูงลิ่วเลยเพิ่งจะแตกตาดอกครับบางจุดยังกลมๆอยู่เลย เป็นธรรมดาของกลุ่มพันธุ์หนักนะครับซึ่งก็จะช้ากว่าพันธุ์เบา ยิ่งออกดอกช้านะครับก็จะส่งผลทำให้ฤดูการเก็บเกี่ยวนั้นก็เลื่อนออกไปเลทออกไปอีกถึงแม้จะเป็นพันธุ์หนักนะครับแต่ก็ต้องมีติดส่วนไว้ เพราะพันธุ์นี้จะให้ผลผลิตช่วงปลายปีนะครับ ตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ ไม่มีพันธุ์เบาพันธุ์ไหนที่จะทดแทนช่วงเวลาตรงนี้ได้ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับที่ยังไม่ได้พาไปชมเดี๋ยวต้องรอให้เขาติดลูกดีก่อนนะครับต้องรอติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ